ครับพี่น้องตามที่ได้หมักเม็ดบักโม่วันที่6นะครับ ที่ทำการอบ วันนี้วันที่8พี่น้องเปิดอบแล้วเบิ่งแล้วว่ามันสิออกงอกออกหยังซ้ำใดพี่น้องโอ้ออกดีอยู่ครับออกดีพี่น้องออกดีอยู่ นี่หมักแค่คืนเดียวพี่น้องเนี่ยหมักมือวันที่6วันที่6เปิดซอกของวันที่8สิงหา62พี่น้องเนี่ย ที่ ถือว่ากะซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ความที่
ไม่เทอะไรล่ะ
สิลง ถาดเพาะแล้วพี่น้องถ้าเอายากกว่านี้นอมันก็สิหักได้พี่น้องเอาซ้ำนี่พอดีพอลงใส่ น่ะเตรียมแล้วพี่น้องเตรียม ลงหู้ลงหยังแล้วนะครับเตรียมลงถาดเพาะถาดหยังแล้วอันนี้คือสิ ใส่ ถาดเพาะ นะครับก็ซี่หู้นะครับผู้ซี่หู้กับซี่หู้ ผู้ที่เอาลงเมล็ดลงเสียบใส่หู้ที่ซี่กับ อันนี้กำลังเดี๋ยวไป
โอ้ยอีกคือก็ได้ เอาเก็บไปก่อน โอ้ ก็ไปเฮ็ดหยังอีกอย่าง
ยาป้าพี่ นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็เสียวเมล็ดลง เอาทั้งหากมันลงเลยพี่น้องอย่าทั้งหัวมันขึ้นเด้เอาทั้งหากมันเสียบลงในหู หู ถาดเพาะนะครับ
หมื่นเนี่ย
นี่คือเอาที่เมล็ด เก็บทีละเม็ดนะครับลงหูที่เสียบ
มันหมื่น หูใหญ่ได้อ้วนเลยหูใหญ่ได้อ้วนเลย แต่หูใหญ่ก็ได้เออ
หูมันใหญ่เอาไม้หูน้อยๆก็นี่เพราะว่ามันลงเลิก ครับนี่คือกระบวนการ เพาะเมล็ดแตงโมพี่น้อง มักแค่คืนเดียวพี่น้องงอกมันออกสำนีแล้วครับแต่มักหลายคืนก็นอมันก็สิออกหากมันก็สิออกยากกว่านี้มันก็สิเป็นการ เฮ็ดยากพี่น้องมันสิให้หากมันหักอันนี้หากมัน ตัวใดมันออกก็เสียบตัวใดมันบ่ออกก็เก็บไว้ ใส่กระติกคือเก่านะครับรอแล้วยังลงอีกพี่น้อง ครับ หลายแผนกพี่น้องคุณถาดก็ เตรียมไว้แล้ว นะครับถาดก็เตรียมไว้แล้ว อันนี้คือแผนก เอาดิน เพาะนะครับ ดินฮ้อนดินเพาะฮ้อนเอาความละเอียดพี่น้องฮ้อนเอาความละเอียด ละเอียดแล้วก็ลงใส่หนี นะครับ อันนี้คือ ฮ้อนเอาความละเอียดนะครับ แล้วก็มาใส่ถาดเพาะนะครับนี่คือแผนก แล้วก็น้ำหดมันนี่ก็ขึ้นไปเจาะ ใส่เมล็ดคือเรียบร้อยนะครับ นี่คือกระบวนการนี่ก็สิหดน้ำนะครับ หดน้ำนะครับเอาน้ำมาหดหลังจากเก็บแล้วก็คือเอาน้ำมาหดให้มันสุ่มจักหน่อยเราขึ้นไปเสียบ เอาไปเสียบฮูให้มันเป็นฮูแล้วก็หย่อนเมล็ดลงนะครับ อันนี้คือกระบวนการของเตงโมนะครับ กระบวนการเริ่มต้นของเตงโมพี่น้อง เนี่ย หลายพี่น้อง เป็นหมื่นพุ้นละ หมื่นกว่าพุ้นละ ก็ซื้อใช้เวลาหลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ ไปได้ก็ชมต่อไปพี่น้อง กระบวนการต่อไปเดี๋ยวสิส่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเชียร์ซอยกดให้พี่น้อย พอได้กำลังใจเลยพี่น้อง พุ้นแตงโมก็รอเต็มสวนอยู่พี่น้อง แตงโมก็ได้เต็มสวนพร้อมที่สิลงแล้วนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ